เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับยังอยู่ในประเด็นสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละหกร้อยบาทนะครับ ในประเด็นสงสัยคลิปนี้ก็คือ เด็กที่เกิดใหม่ทุกคนเนี่ยสามารถลงทะเบียนทุกคนเลยได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้กันนะครับครับสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับในระเบียบกรมกิจการเด็กพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใน ข้อสามนะครับได้บัญญัติในเรื่องของเด็กที่สามารถจะลงทะเบียน รับเงินอุดหนุนในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเนี่ยจะต้องอยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะครับคำว่าครัวเรือนที่มีรายได้น้อยก็หมายความว่าครัวเรือนที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีโดยสมาชิกจะต้องมีความสัมพันธ์ทางเครือญาติหรือการสมรสหรืออยู่กินด้วยกันฉันสามีภริยาหรือด้วยเหตุอื่นตามกฎหมายและสมาชิกต้องอาศัยอยู่จริงในครัวเรือนติดต่อกันมาไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันในรอบปีที่ผ่านมาแต่ไม่นับรวมถึงลูกจ้างของครัวเรือนนะครับขยายความตรงนี้นะก็คือว่าวันนี้นะครับไม่ใช่เด็กทุกคนที่เกิดมาแล้วเนี่ยจะสามารถลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนในการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้นะครับจะต้องเป็นเด็กที่เกิดในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยก็หมายถึงว่ารายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีนะครับเป็นเกณฑ์รายได้เฉลี่ยนะครับไม่ใช่รายได้ของใครคนใดคนหนึ่งหมายถึงว่าวันนี้ถ้ามีสามคนในบ้านนั้นนะครับทั้งสามคนเนี่ยนำรายได้ตลอดทั้งปีมารวมกันแล้วหารด้วยสามนะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทก็มีสิทธิ์ที่จะลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้เดือนละหกร้อยบาทตั้งแต่แรกเกิดไปจนอายุครบหกปีนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ